เธอเป็นเหมือนเครื่องบินลำใหญ่ที่อยู่สูงและไกลอย่างนั้นเราเป็นไม้
ทีนี้ ปล่อยพ่อแม่ฉันได้ยังไง
เฮ้ย ของแบบนี้มันต้องยื่นหมูยื่นแมวเว้ยเอ็งไม่เคยดูในหนังเหรอ เฮ้ย เอาตัวประกันมา แกล้งเลยแกล้งเลย
โอ๊ยไม่ต้อง
เร็ว ไปเลยลูกเฮ้ย ยื่นหมู
แต่ว่า
เอ๊
ยื่นแมว
ยื่นหมู เออ อ่ะ
ยื่นแมว
ปะโถเอ้ยจะลีลาอะไรนักนะฮะ เอางี้ เดี๋ยวข้าจะนับหนึ่งถึงสาม แล้วก็ยื่นพร้อมกันเลย
เอาสิ
อ่า หนึ่ง สอง สาม
พ่อแม่ไม่เป็นไรนะครับปลอดภัยนะครับ
ดูซิว่ามันแบงค์จริงหรือว่าแบงค์กงเต็ก แต่ตกติกนะเว้ย
เอาเฮ้ยไปดูดิตาข้าบอดสีป่ะ
ของจริงพี่
อ่า
พิสูจน์ด้วยตาแล้ว
ดีมากนี่
นับดู
คราวหน้าถ้าเงินหมดนะ มายืมใหม่ได้ ถือว่าเป็นลูกค้าเก่ามีเครดิตนะเราอ่ะ
โอ้พี่ยังจะให้มันยืมอีกเหรอเดี๋ยวมันก็เบี้ยวหรอก
กูรู้แล้วนี่กูชวนเป็นมารยาทเว้ย เอา ไป กลับไปได้แล้ว เจอกัน
ไป
ช้าทำไมแล้ว
ไปดิ
เฮ้ยพี่
เอา
อะไร
คุณพ่อแม่
ไอ้ครบ
ฮะ
เงินไม่ครบ
เงินไม่ครบ โอ้โห หยุดเลย
เฮ้ย
เฮ้ยจับมัน
อะไรไอ้จะจับฉันทำไมเนี่ยเฮ้ยอะไรวะ
คิดจะตุกติกยังไง
พ่อแม่พ่อพ่อแม่ช่วยด้วย
จับมันไว้เอาไว้เร็ว
เฮ้ยมัดเว้ย
เฮ้ย
นั่ง
นั่ง
เฮ้ยบอกให้นั่งไงฮะ
เฮ้ย
เล่นตลกกับเราอ่ะนี่ไอ้เด็ก เอ็งไปตามพ่อแม่มันนะจับมาให้ได้เร็วเร็วมา
เฮ้ย
นี่
เฮ้ยปล่อยสิวะ
เฮ้ยอย่า
จะมาจับผมทำไมเนี่ยฮะ
แกเล่นตลกอะไรกับข้าฮะ
เล่นตลกอะไรกับพี่ล่ะครับพี่มีปืนซะขนาดเนี้ยผมไม่กล้าทำอะไรหรอกครับ
ยังย่องย้อนอีกนะไม่ใช่ตลกคาเฟ่นะเว้ยฮะแม่คิดว่าข้านับเลขไม่เป็น
อ๋อพี่ใครไปคิดอย่างนั้นพี่โตซะขนาดนี้แล้วโตจนหมาเลียตูดไม่ถึงแล้วนับเลขเป็นอยู่แล้วแหละครับใครๆรู้
ไม่ได้ถามแค่บน
โอ๊ยปล่อยนะ
อย่าดิ้นดิ้น
โอ๊ย บ้านี่มันจับฉันทำไมฮะ
คุณมุก
เดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ย รู้จักกันเหรอ นางนี่มันเป็นใครอ่ะ
เออ
ฮะ
มันมาแอบดูพวกเราอ่ะ
แอบดูเหรอฮะดี จับมันมัดรวมกันแล้ว
ได้พี่ นั่งลง
เฮ้ยเบาๆสิอย่าทำเขาแรงได้ไหม
ไปกระเป๋าเว้ย
มัดให้แน่นๆนะเว้ย
ของแถม
ไม่
เอามือมา
อ้า
เฮ้ย
ดี
โอ๊ยเจ็บนะ
เบาๆสิวะ
ไอเดติ๊ก เดี๋ยวพวกแกออกไปดูข้างนอกนะ เผื่อจะมีใครมาแอบดูอีกเดี๋ยวพวกเราจะซวยไป
ได้พี่
เออ
คุณ คุณมาได้ไงเนี่ย
ก็ เดินผ่านมาแถวนี้
นี่คุณแน่ใจนะ ว่าคุณไม่ได้แอบตามผมมา
อืม
อืมเฮ้ย คุยกันเสร็จหรือยัง ถ้าคุยแล้วเดี๋ยวจะขอถามอะไรหน่อยนี่ นี่ไอ้รูปหล่อ เงินหายไปไหนตั้งห้าพัน
ฮะ เงินหายเหรอ
เออ
หายตั้งห้าพันด้วย เฮ้ยหายไปได้ไงอะ
ไม่รู้ หายไปไหน
ไม่รู้
อ้าว
กลิ่นเงินนี่มันหอมชื่นใจกระไรดอกอ้อ
ขอพะวงชื่นใจด้วยคนได้ไหมคะ
อืม
ชื่นใจอะค่ะ
ชื่นใจแล้วทำไมยัดใส่อกมีเม้มมาเดี๋ยวนี้มีเม้มซึ่งหน้าเหรอฮะ
โอ้ พะวงอะคนซื่ออยากได้พะวงก็ขอค่ะ
ก็ไม่ให้อ่ะฮะ ในดวง มันซื่อหรือมันเซ่อกันแน่วะเนี่ย
พี่
อะไร
ตรวจดูรอบๆแล้วไม่มีอะไรผิดสังเกตครับ
เด้ถ้าไม่มีคนนะพวกเราจะได้จัดการไอ้สองคนนี้ได้ง่ายๆหน่อยอ่ามา เฮ้ยไอ้รูปหล่อไอ้เท่ไอ้หุ่นดีนี่ เอ็งไม่รู้ใช่ไหมว่าข้าเป็นใครฮะถึงได้มาตบตาข้าเนี่ย
ขอโทษนะพี่แล้วพี่เป็นใครเหรอครับผมไม่รู้จริงๆช่วยบอกหน่อยได้ไหมครับ
เฮ้ย ไม่ต้องพูดก็ได้
เอา จริงๆนี่
เนี่ย ไอ้เดช บอกซิว่าข้าเป็นใคร
นี่ ลูกพี่ข้านี่นะจอมโจรหมวกกันน็อก วางอันดับหนึ่ง ทำกับตัดนิ้วคน ตัดอวัยวะเพศ ตัดทุกสิ่งทุกอย่าง คนที่เบี้ยวเงินเว้ย
ถูกต้องนี่ ไอ้รูปหล่อเอ้ย คราวนี้พวกแกสองคน รู้แล้วใช่ไหมว่าจะโดนฉันไร ฮะ เฮ้ยจัดการ
เดี๋ยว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 อย่าอย่ายุ่งกับผู้หญิงนะคือปล่อยเขาไปเถอะงานเนี้ยฉันขอรับผิดชอบเองคนเดียว
นี่ มันไม่ใช่เวลาจะมาโชว์แมนเว้ยฮะจะปล่อยนางนี่ไปมันก็ไปบอกตำรวจมาจับพวกข้าน่ะสิข้าไม่โง่หรอกเว้ย
ฉันสัญญาฉันสัญญา งานเนี้ยไม่มีการบอกตำรวจเด็ดขาด ปล่อยเขาไปเถอะคือเขาไม่เกี่ยวด้วยหรอกงานเนี้ย เขาแค่แค่หลงเข้ามานะขอร้องล่ะพี่จอมโจร เออ จอมโจรอะไรนะครับ
หมวกกันน็อก
อ๋อพี่จอมโจรหมวกกันน็อกขอนะครับ
เอ อ อืม
นะ
เออก็ได้ปะเอา ปล่อยไปปล่อยนะเออ
ฉันไม่ไป
คุณมุก
ถ้าเกิดจะไป ก็ต้องไปด้วยกันสองคนถ้าเกิดคนเดียวฉันไม่ไปหรอก
ที่คุณมุกคุณอย่าดื้อสิมันปล่อยแล้วรีบไปเถอะ
ไม่อะฉันจะอยู่กับนายที่นี่
ที่มันอันตรายนะคุณมุกจะอยู่ทำไมอ่ะมันตัดหมดทุกอย่างเลยนะครับ
ฉันไม่กลัวหรอก
โอ้โห สุดยอด เออเอาแบบนี้ เดี๋ยวจะให้เวลานะตกลงกันให้ได้นี่ ว่าจะปล่อยไปคนเดียวหรือว่าจะตายทั้งคู่ เข้าใจไหมแหม แหมมีความรักคนมีความรักไปเถิดทั้งคู่
แต้มแต้ม
ไปสู่ประตูสวรรค์
แต้มแต้ม
น้ำตาจะรังรมพัน
มุก ทำไมคุณดื้ออย่างเงี้ยฮะ
ก็ฉันอยู่เป็นเพื่อนนายไง
คุณไม่น่าทำแบบนี้เลย
ฉันจะอยู่ที่นี่กับนายนั่นแหละ มุกบอกแล้วไงคะว่าเอาไปให้เพื่อน หรือว่าคุณแม่อยากจะกินคะ
อ้าวไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องดีกว่าไม่ต้อง
ไม่เอาแน่นะคะ
นี่ถามจริงเหอะใจคอจะไม่เอาเงินลุงวัดมาใช้จริงๆเหรอ
เอาเป็นว่า ฉันจะพยายามทำงานหนักๆเนี่ยเพื่อหาเงินมาใช้หนี้คุณนายเขาเองเข้าใจปะ บ้าหรือเปล่าเนี่ย ไม่ต้องไม่รู้แล้วเว้ยอะไรเนี่ย
ฉันขอตัดสินใจเองได้ไหมว่าฉันอยากจะเดือดร้อนเมื่อไหร่
คุณสายมุกครับ สัญญาได้ไหมครับว่าคราวหน้าเนี่ย คุณจะไม่เอาตัวเองมาเสี่ยงกับผมอีก
เป็นห่วงฉันเหรอ
เมื่อเธอเลือกแล้วก็อย่ามาถามให้ใจฉันช้ำไปกว่านี้เลยไม่ต้องเอ่ยอะไร ก็เจ็บเกินพอแล้วใน ตอนนี้เธอควรจะถามตัวเองดีไหม คำตอบนั้นในใจเธอรู้ดีถ้ามันเหนื่อยเต็มทีก็จากฉันไป ได้โปรดอย่ามาทำลายด้วยคำถามเลย